สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับร้านเบนซ์ออดิโอนะครับ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมี ข่าวดีนะครับ มาแจ้งนะครับ เป็นรายการนะครับสินค้านะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นนะครับ เป็นชุดไมค์กลองนะครับ ชุดไมค์กลอง7ชิ้นนะครับนี่นะครับ ไมค์กลอง7ชิ้นแบบนี้เลยนะครับ จากปกตินะครับ จากปกติราคาที่ขายอยู่ชุดละ 8,500 บาทนะครับ ปกติชุดละ 8,500 บาทนะครับ ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ พิเศษนะครับ10ชุดแรกนะครับ10ชุดแรกนะครับ ให้ราคานะครับที่ 5,500 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ 5,500 บาทพร้อมส่งให้นะครับ จัดโปรโมชั่น10ชุดแรกนะครับ 5,500 บาทพิเศษนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ นี่นะครับ1ชุดมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวชมกันนะครับ ก็จะมีนะครับไมค์กระเดื่องนะครับ ไว้สำหรับเจาะกระเดื่อง1ตัวนะครับ แล้วก็จะมีไมค์ snare ให้1ตัวทอม1ทอม2ทอม3นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของแฉกับ hi-hat นะครับ รวมทั้งหมด7ชิ้นนะครับ มีไมค์ให้ทั้งหมด7ชิ้น พร้อมขายึดไมค์นะครับ แบบนี้นะครับ พร้อมขาจับนะครับ มาพร้อมกล่องนะครับ นี่นะครับ กล่องอลูมิเนียมสวยๆเลยนะครับ พิเศษนะครับ10ชุดแรกนะครับ 5,500 บาทนะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ นี่นะครับ ของเพิ่งมาวันนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ของร้านเบนซ์ออดิโอนะครับ เบอร์โทร 083 นะครับ 343 2737 นะครับ กับร้านเบนซ์ออดิโอซาวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหา ชุดไมค์กลองนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนเป็นของบริษัทคมสันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ มีอะไรใหม่ ๆ ก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันอีกเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ